มีเมนูใหม่เข้ามานะครับ เห็นไหมนี่ ไปดูใกล้ๆกันดีกว่าอึ๊บ หยิบมาเลยนี่ครับผมไก่ทอดและหอมเจียวนะครับ มาแบบสีส้มๆแดงๆกันเลยทีเดียว บอกทานสำหรับทานเล่นหรือทานคู่กับข้าวผมว่าน่าจะกินคู่กับข้าวนะเมนูไก่ทอดหอมเจียวแบบนี้เดี๋ยวไปลองกันเลยดีกว่าครับ นี่ครับมาต่อกันตอนเช้านะครับเป็นไก่ทอดพร้อมหอมเจียวนะครับผมเขาบอกว่าอร่อยได้หลากหลายนะครับสำหรับทานเล่นและทานคู่กับข้าวแล้ววันนี้ผมจะกินคู่กับข้าวแล้วกันครับข้าวสวยธรรมดาเลยนะครับข้าวที่ใช้วันนี้ก็เป็นข้าวหอมมะลิหุงสุกเหมือนเดิมนะครับ นี่ครับเม็ดสวยๆเลยโอ้ถุงนึงก็เยอะเหมือนกันนะเนี่ยฮะ ยายข้าวครับ ฉีกไก่เลยนะครับผม อุ้ยหอม มันมีกลิ่นอะไรบางอย่างด้วยครับค่อยๆเทลงไปครับนี่อุ้ยเนื้อไก่เป็นชิ้นๆใหญ่ๆเลยนะครับผมเห็นไหม ขอชิมแบบเพียวๆก่อน ไก่นุ่ม กลิ่นเหมือนผงกะหรี่นะครับ น่าจะใช่นะครับกลิ่นหอมดีครับไก่นุ่มดีหอมก็ หอมทอดโอเคนะครับผม น่าจะมีการบีบซอสราดเพื่อเพิ่มรสชาติก็ดีนะครับ ขอกินกับข้าวกัน ไปไก่ทอดและหอมเจียว กินกับข้าวเข้ากันมาก ไม่ใช่กลิ่นหอมของผงกะหรี่น่าจะเป็น ลูกผักชีลูกจันทร์อะไรนี่แหละครับ หอมหอมหอม ลูกจันทร์หรืออะไรครับหรือมะแขวนอะไรนั่นแหละครับกลิ่นแนวๆเนี่ย ดีดีผมขอเพิ่มซอสหน่อยนี่ครับ ซอสพริกของเรานะครับ การโรยซอสพริกเข้าไปครับเพื่อเพิ่มนะครับรสชาตินะครับนี่ ให้มันนวลมากขึ้นนะครับตัดรสของเรานะครับ อร่อย เดี๋ยวมาดูกันสิว่าไก่เนี่ยกินกับซอสพริกแล้วจะเป็นยังไงนะครับนี่ไก่ชิ้นใหญ่ๆ ความเปรี้ยว ตัดรส ดีมาก ดีเลยครับ เข้ากันมากครับเวลาซอสพริกลงไปนะครับแต่ไก่เขาชิ้นใหญ่จังนะคุ้มครับ หอมอร่อยนุ่ม ข้าวตามเยอะๆดีครับ ผมว่า เหมาะกับกินกับข้าวมากกว่าด้วยนะครับกินเล่นก็ได้แต่กินกับข้าวดีกว่านะครับไปครับ ผมชอบกลิ่นเครื่องเทศเขามากครับมันหอมแบบสุดยอด ดี ถูกต้องที่สุดครับราดซอสพริก เข้ากันเข้ากัน จะจับคู่กับข้าวอร่อยๆและนุ่มๆนะครับ บินเลย ข้าวตาม ไก่ชิ้นใหญ่ ผมตีเป็นเมนูกับข้าวเลยครับมันอร่อยมากนะครับ มันอร่อยจริงๆนะครับอยากให้ได้ลองกันเลย ไก่ก็ได้เยอะด้วยนะครับผม ดูชิ้นนี้ครับนี่ชิ้นใหญ่จะใหญ่กว่าช้อนแล้วครับชิ้นไก่อะ ต่อเนื่อง อ๋อ ถูกใจสุดๆ ของอร่อยมักจะหมดไวนะครับนี่ เป็นเมนูกับข้าวนะครับ กับข้าวเลยแหละครับเพิ่งเข้ามาใหม่ๆท่านใดสนใจก็สามารถไปลองหรือไปตำกันได้นะครับ ทุกสาขา เจอกันครับผมไป อื้อหือ